พรพรรณสร้างประวัติศาสตร์นัก volleyball ไทยคนแรกลิ่วชิงลีกอาชีพสหรัฐชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยพาออร์แลนโดวอลคิรีทะลุชิงชนะเลิศโปร volleyball เฟเดเรชั่น 2025 สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่วงการลูกยางไทยการแข่งขัน volleyball อาชีพสหรัฐอเมริกา USA Pro Volleyball Federation PVF เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาเป็นรอบรองชนะเลิศโดยชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยลงสนามให้กับต้นสังกัดออร์แลนโดวอลคิรีที่จบฤดูกาลปกติในอันดับ 3 พบกับแอตแลนตาอันดับ 2 เกมนี้ทั้งสองทีมเปิดฉากดวลกันอย่างสูสีก่อนที่ออร์แลนโดจะโชว์ฟอร์มแกร่งเอาชนะไปได้ 3-1 เซต 25-18 25-23 18-25 25-16 ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอินดี้อิกไนท์ที่พลิกชนะโอมาฮาซูเปอร์โนวัสแชมป์เก่าด้วยสกอร์ 3-2 เซตชัยชนะในเกมนี้ทำให้พรพรรณกลายเป็นนัก volleyball ไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศลีกอาชีพของสหรัฐอเมริกาพร้อมทำผลงานโดดเด่นเซตบอลให้เพื่อนร่วมทีมถึง 46 ครั้งขุดบอล 14 ครั้งทำแต้มบุกอีก 1 คะแนน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างสถิติสำคัญของพรพรรณกับการเล่นในลีกสหรัฐเป็นครั้งที่ 4 แล้วที่จารึกประวัติศาสตร์ได้แก่ 1 พาออร์แลนโดชนะ 9 นัดรวด 2. เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ถูกโหวตติดทีมออลสตาร์ 3. เป็นผู้เล่นคนที่ 3 ของลีกที่แอสซิสต์ทะลุ 1,000 ครั้งในฤดูกาลเดียว 4. ลิ่วเข้ารอบชิงชนะเลิศในฤดูกาลเปิดตัวสำหรับรอบชิงชนะเลิศระหว่างออร์แลนโดวอลคิรีพบอินดีอิกไนท์จะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม ตรงกับเช้าวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2568 เวลา 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ที่สนามลีเอสแฟมิลี่เฟอรัมแฟนลูกยางชาวไทยห้ามพลาดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครั้งนี้